รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การคิดคำนวณเงินบำเหน็จเงินก้อนชราภาพจากสำนักงานประกันสังคม คิดต่างกันอย่างไร ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ มีเงินเก็บ แต่ละคนแต่ละเดือนต่างกันและคิดเงินบำเหน็จเป็นก้อนต่างกันและจะได้รับเงินบำเหน็จเมื่อไหร่ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยกับการสื่อสารข่าวสารที่เป็นประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์ประกันสังคม เรื่องที่เกี่ยวข้องกับเงินชราภาพ ผ่านทางช่อง YouTube HR Channel เช่นเคยเช่นเดิม หรือที่เกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์ประกันสังคมทุกๆมาตราไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ กันก็ตามนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเรื่องของสิทธิประโยชน์ประกันสังคมเรื่องของเงินชราภาพเป็นเรื่องใกล้ตัว ของคนทำงานของคนประกันสังคม เรามาทำการอัปเดตสาระความรู้วันนี้ประจำวันพฤหัสบดี วันที่ สิบห้า ธันวาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะครับ ก่อนที่ท่านจะติดตามรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม วิธีการคิดคำนวณเงินบำเหน็จ เงินก้อนชราภาพ อย่าลืมนะครับให้กำลังใจกันด้วยการกดติดตามกดรูปกระดิ่ง กด Subscribe ให้กับช่องคุยสาระ เอช อาร์ Channel ด้วยนะครับ และหากท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมผู้ประกันตนที่ถูกบริษัทหักเงินประกันสังคมทุกๆเดือนหรือนายจ้างหักเงินทุกๆเดือนถือว่าเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เป็นผู้ประกันตนที่มีนายจ้าง ผู้ประกันตนที่ยินยอมให้สำนักงานประกันสังคมหักเงินสมทบของตนเองหรือผู้ประกันตนส่งเงินสมทบด้วยตนเอง ไม่มีนายจ้างเรียกว่าผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า รวมไปถึงผู้ประกันตนที่สมัครใจเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ อาชีพอิสระฟรีแลนซ์ ได้ส่งเงินสมทบตามทางเลือกที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด สามทางเลือกถือว่าเป็นผู้ประกันตนมีเงินอยู่ในระบบประกันสังคมไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ซึ่งผู้ประกันตน จะได้เงินคืนส่วนของเงินชราภาพเมื่อเข้าเกณฑ์เงื่อนไข สองเงื่อนไขเท่านั้น คือเงื่อนไขข้อที่หนึ่ง เมื่อผู้ประกันตนมีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ สำหรับ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ส่วนผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ จะได้เงินชราภาพคืนเมื่อผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ มีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ที่สำคัญผู้ประกันตนจะต้องมีเกณฑ์เงื่อนไขข้อที่สองกันด้วยนะครับ คือผู้ประกันตนจะต้องไม่ได้เป็นผู้ประกันตน ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถึงจะมีสิทธิ์นำเงินชราภาพของตนเอง เป็นเงินกรณีชราภาพออกมาใช้จ่ายได้กันนะครับ หากผู้ประกันตนไม่มีสองเกณฑ์เงื่อนไขสองข้อ อายุไม่ถึงเกณฑ์ที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด ถึงพ้นสภาพก่อน หรือลาออกก่อน หรือไม่ได้เป็นผู้ประกันตนแล้วก็ตาม จะต้องรอให้ถึงเกณฑ์เงื่อนไขตามที่สำนักงานประกันสังคมกำหนดก่อนนะครับ หรือหากมีอายุครบ ห้าสิบห้า ปี ครบกำหนด และยังเป็นผู้ประกันตนอยู่ ก็ต้องรอความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงก่อนนะครับ หลายคนหลายท่านสงสัย วิธีการคิดคำนวณ เงินบำเหน็จ เงินก้อนชราภาพแต่ละเดือน ประกันสังคมคิดอย่างไร มาดูภาพตัวอย่าง สีแดง ด้านบน เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ผู้ประกันตนที่ส่งเงินสมทบ ด้วยตนเอง เดือนละ สี่ร้อยสามสิบสอง บาท หรือ เก้าเปอร์เซ็นต์ จะแบ่งสัดส่วน สอง สัดส่วนด้วยกันนะครับ สัดส่วนแรก หกเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินเก็บออมบำเหน็จต่อเดือน เท่ากับเดือนละ สองร้อยแปดสิบแปด บาทต่อเดือน ซึ่ง สองร้อยแปดสิบแปด บาท มาจาก การนำเงินเดือนตายตัวสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เดือนละ สี่พันแปดร้อย บาท คูณกับจำนวนเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง สัดส่วนที่สอง เป็นเงินส่วนที่เหลือ จาก สี่ร้อยสามสิบสอง บาท เท่ากับจำนวนเงิน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาท เป็นเงิน สามเปอร์เซ็นต์ จากสัดส่วน เก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินบริหารจัดการส่วนที่เหลือของสิทธิประโยชน์ประกันสังคม มาตรา สามสิบเก้า นั่นเอง มาดูภาพตรงกลางสีขาว เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ผู้ประกันตนที่มีนายจ้าง หรือทำงานอยู่ในโรงงานอยู่ในบริษัท หากหักเงินสมทบ และเงินสมทบก็ขึ้นอยู่กับเงินเดือนของแต่ละท่านแต่ละคน ตัวอย่างนี้ตัวอย่างที่นำมาเสนอสื่อสารเป็นตัวอย่างที่ผู้ประกันตน ที่มีเงินเดือนเกินเพดานสำนักงานประกันสังคมกำหนด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งหากผู้ประกันตนมีเงินเดือนเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ตามเพดานที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด การคิดเงินบำเหน็จต่อเดือนก็จะแบ่งเป็นสองส่วนเช่นกัน โดยส่วนที่หนึ่ง เป็นเงินบำเหน็จต่อเดือนคิดที่ หกเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม จะมีเงินบำเหน็จ เก้าร้อย บาทต่อเดือน ซึ่ง เก้าร้อย บาทต่อเดือนมาจากเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คูณด้วย สามเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ส่วนของพนักงานและ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คูณด้วย สามเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเช่นกัน ส่วนของนายจ้าง จึงรวมกันทั้งสองส่วน ไม่ว่าจะเป็นเงินสมทบส่วนของนายจ้าง ไม่ว่าจะเป็นเงินสมทบส่วนของพนักงาน ลูกจ้าง ก็จะเท่ากับ หกเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเงินบำเหน็จเงินก้อนเดือนละ เก้าร้อย บาท ส่วนที่เหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ เป็นเงินเท่ากับ หกร้อย บาท เป็นการบริหารจัดการสิทธิประโยชน์ ประกันสังคมที่ไม่ใช่กรณีชราภาพนั่นเอง เงินบำเหน็จ ของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ก็จะต่างจากเงินบำเหน็จของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม กันนะครับ เพราะว่าเงินบำเหน็จมาตรา สามสิบเก้า คิดที่ฐานเงินเดือนตายตัว สี่พันแปดร้อย บาท น้อยกว่าฐานเงินเดือนผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ขั้นต่ำสุด เก้าพัน บาท ส่วนภาพด้านล่างเป็นสีเหลืองขวามือ เป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ก็จะมีเงินบำเหน็จรายเดือนมาตรา สี่สิบ ไม่มีฐานเงินเดือนมาตรา สี่สิบ แต่หากมาตรา สี่สิบ ส่งเงินสมทบทางเลือกที่สอง เงินสมทบ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ จะมีเงินเก็บออมบำเหน็จเดือนละ ห้าสิบ บาทต่อเดือน และหากผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ส่งเงินสมทบทางเลือกที่สาม เป็นเงินสมทบ สามร้อย บาทต่อเดือน ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ก็จะมีเงินเก็บบำเหน็จต่อเดือน เท่ากับเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งภาพด้านซ้ายเป็นเงินสมทบทั้งหมด ท่านจะสังเกตเห็นว่ามีเงินผู้ประกันตน สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี มีเงินนายจ้างสมทบ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และเป็นเงินรวมทั้งหมด แต่หากผู้ประกันตนมีเงินเก็บออม ไม่ว่าจะส่วนของนายจ้าง ไม่ว่าจะส่วนของลูกจ้าง รัฐบาล เป็นตารางขวามือ จากท่านผู้ประกันตน หากส่งเงินสมทบเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนขึ้นไป ผู้ประกันตนก็จะไม่ได้รับเงินเป็นก้อนเป็นเงินบำเหน็จ ผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญรายเดือนตามเงื่อนไขที่สำนักงานประกันสังคมกำหนดกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ประกันตนหลายคนหลายท่านกันนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดส่งต่อได้เลย ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ